สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใน episode นี้ก็จะเป็นเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นของทีมคอนซาโดเลซัปโปโรหลังเกมที่ทีมรักของพวกเขาบุกไปพ่ายแพ้ให้กับ Yokohama F Marinos อย่างขาดลอยถึง 4-1 โดยในคลิปนี้ผมจะโฟกัสไปที่มุมมองของแฟนบอลซัปโปโรที่มีต่อแผนการเล่นในปัจจุบันของทีมที่จัดผู้เล่น 11 คนแรกแบบไร้กองหน้าอาชีพที่ทำให้ถูกแฟนบอลซัปโปโรวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักหลังจากที่ทีมฟอร์มดิ่งลงเหวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแฟนฟุตบอลของพวกเขาจะมีมุมมองต่อการเล่นแบบ zero top แบบนี้อย่างไรกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยแฟนบอลท่านแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ว่าการวางโคเมอิ อาราโนะและชนาธิปในตำแหน่งที่ไม่ใช่งานหลักของพวกเขามันยากที่เราจะเอาประตูได้ ส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มองว่าถ้าเราต้องการจะเล่นแบบ zero top แต่ว่าใช้บอลยาวแบบนี้โอกาสที่เราจะทำประตูได้มันก็ยากผมมองว่าชนาธิปและโลเปสยังคงมีความน่ากลัวแต่ว่านาคาโนะเนี่ยส่งลงมาด้วยเหตุผลอะไร ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็มองว่ามันยากในการเล่นเกมรุกแบบ zero top เพราะเมื่อคุณไม่มีผู้เล่นอย่างเจโบรทรอยหรือว่าโทกุระอยู่ในแดนหน้าเราก็จะไม่สามารถใช้ประโยชน์ของชนาธิปและโคเมอิได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ได้กล่าวว่าก่อนการเปลี่ยนแปลงชนาธิปนั้นมีการเล่นที่สามารถดึงตัวผู้เล่นจากการเลี้ยงบอลได้อย่างน่าอัศจรรย์แต่ว่าในตอนนี้มันกลับเป็นมิติที่แตกต่างกันอย่างมาก ส่วนแฟนซัปโปโรคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ว่าฉันรักชนาธิปแต่ฉันสงสัยว่าชนาธิปนั้นเหมาะกับซัปโปโรในตอนนี้ไหมชนานั้นจะเฉิดฉายเมื่อเขาได้บอลอยู่ในพื้นที่เล็กๆแต่ว่าแท็กติกของทีมมันได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่าฉันคิดว่าชนาธิปนั้นอย่างยอดเยี่ยมมากเพราะว่าเขาสามารถพาบอลไปได้แม้ว่าจะมีผู้เล่นกีดขวางอยู่หลายราย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็กล่าวว่านี่มันเป็นฤดูกาลแห่งปัญหาผมสงสัยว่าเราจะสามารถให้ดักละและโลเปสเล่นเกมรุกตรงนั้นแทนที่ของโคเมอิและชนาได้หรือไม่ ในขณะที่แฟนซัปโปโรคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แนวประชดประชันครับว่า มันไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปทำนายตัวผู้เล่นในเกมถัดไปเพราะว่ามิชาจะไม่สร้างความผิดหวังให้กับคุณด้วย zero top ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มองว่าผมคิดว่ามันดีกว่าที่เราจะส่งผู้เล่นอาชีพในแต่ละตำแหน่งลงไปเล่นและผมเองก็ต้องการให้โลเปสและดักลาสเป็นกองหน้าคู่มากกว่าการเล่นแบบ zero top ส่วนท่านต่อมานี่ก็มองว่า ผมคิดว่าฟุตบอลของมิชาจะสามารถบรรลุผลสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อมีกองหน้าอาชีพ เพราะว่าการเล่นแบบ Zero Top แบบนี้อาราโนะนั้นไม่ได้มีศักยภาพมากเพียงพอ และเขาเองก็ไม่ใช่ผู้เล่นที่จะเหมาะสมกับตำแหน่ง false nine อย่างแน่นอน ผมไม่รู้ว่าเราจะยังคงเล่นแบบ Zero Top นี้ไปถึงเมื่อไหร่ แต่ถ้าเรายังคงเล่นอยู่ มันก็จะเป็นเรื่องยากสำหรับทีมเราที่จะทำประตูคู่แข่ง ดังที่เห็นจาก 3 เกมที่ผ่านมา ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้มองว่า ผมรู้สึกว่าการใช้งานดักลาสและโลเปสมันมีศักยภาพมากกว่าการเล่นแบบ Zero Top เลิกใช้แผน Zero Top ซะเถอะ ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงขู่ครับว่า ถ้าในเกมหน้าเรายังหลับหูหลับตาเล่นแบบ Zero Top กันอีก ผมจะยกเลิก plan การถ่ายทอดสดของ DAZN และดูแค่ไฮไลท์เท่านั้น เกมของเรามันแย่มากๆในทุกวันนี้ ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ว่า ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงในฤดูกาลนี้มันจะขึ้นอยู่กับว่ามิชาจะยอมรับความจริงได้มากเท่าไหร่ ส่วนแฟนบอลของซัปโปโรคนต่อมานี่ได้มองว่า การเล่นแบบ Zero Top ของมิชามันมีปัญหา แต่ก็ไม่ได้ถึงกับระดับที่ต้องปลดเขาออกจากตำแหน่ง เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยกับการเล่นแบบนี้ รวมถึงเรื่องของการป้องกันด้วย ผมให้คะแนนติดลบสำหรับการเล่นเกมรับของผู้เล่นอย่างฟุกุโมริและชินโดะ พวกเขาดูจะยังห่างไกลจากการเป็นผู้เล่นตัวจริง หรือแม้กระทั่งเป็นผู้เล่นสำรองก็ยังอาจจะไม่จำเป็น ส่วนคอมเมนต์ต่อมานั้นกล่าวว่า ผลการแข่งขันในเกมนี้มันเหมือนอย่างที่ได้คาดเอาไว้ ผมต้องการให้เราไม่มีการเล่นแบบ Zero Top อีกในเกมหน้า ส่วนแฟนบอลคนต่อมานั้นได้กล่าวว่า การเล่นแบบ Zero Top มันเคย work ในตอนเจอกับโยโกฮาม่าในครั้งก่อน มิชาเลยต้องการที่จะใช้มัน ซึ่งผมดูแล้วมันยังคงต้องใช้เวลาอีกสักพัก ผมจึงยินดีที่ปีนี้ไม่มีการตกชั้น ผมยังคิดว่ามิชาจะสามารถทำมันให้สมบูรณ์ได้เมื่อเวลาผ่านไป ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้กล่าวว่า ผมเคยมีความสุขกับการเล่นแบบ Zero Top ในการเจอกับโออิตะและก็มารินอสในครั้งก่อน แต่สำหรับเกมอื่นๆแล้วมันดูเละเทะ ซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ work เราก็ควรที่จะเปลี่ยน ส่วนแฟนบอลคนถัดมานี่ได้คอมเมนต์บอกความรู้สึกว่า ทุกคนต่างมีความรักให้กับคอนซาโดเล่และผมเองก็ยังคงเชียร์พวกเขา แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่น่าผิดหวังและเศร้าใจที่เราแพ้เพราะว่าการเล่นด้วย Zero Top มันไม่ work ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความคับข้องใจครับว่า ทำไมเราถึงต้องเล่น Zero Top กันตลอด ทำไมถึงไม่ใช้งานแอนเดอร์สันโลเปสเป็นตัวจริง ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็มองว่า ผมคิดว่าอาราโนะนั้นยืนต่ำเกินไปเมื่อเขารับบทบาทกองหน้าตัวกลางในการเล่นแบบ Zero Top ผมคิดว่ามันดีกว่าที่เราจะให้กองหน้าอาชีพลงเล่นในตำแหน่งนี้ ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็มองว่า เราสามารถสร้างการเล่นแบบ Zero Top ได้ แต่ว่าเราไม่มีผู้เล่นที่สามารถรับบทบาทของผู้ล่าประตู ส่วนแฟนซัปโปโรคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เปรียบเทียบไปถึงในอดีตครับว่า เมื่อปี 2018 เจโบชนาและมิโยชิประสานงานกันได้ลงล็อก ส่วนในปี 2019 มูซาชิและชนาก็สามารถเล่นร่วมกันได้ดี มันเป็นฟุตบอลที่สนุกเมื่อได้ดู แต่ว่าในปีนี้เกมของเรากลับไม่ work ตั้งแต่นัดแรกที่เจอกับคาชิวะและสำหรับการเล่นในแบบ Zero Top ผมเองไม่คิดว่าฟุตบอลในแง่มุมนี้ของซัปโปโรมันน่าสนใจ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็มองว่าการเล่นแบบ Zero Top มันดูจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเทอะทะสำหรับชนาทางฝั่งซ้าย และมันก็ทำให้ชนามีทางเลือกที่น้อย แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมานั้นกลับได้มองว่า ผมยังคิดว่า Zero Top มันเป็นแท็กติกที่ดีนะ แต่ความท้าทายก็คือการทำให้มันเกิดการเชื่อมต่อกันในแดนหน้า ซึ่งถ้าเราใช้งานโคมาอิและชนาในตำแหน่งนี้ คู่แข่งก็จะไม่มีความเกรงกลัวเลยเมื่อเราได้ครอสบอลจากด้านข้าง ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มองว่าการใช้ Zero Top มันพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นมากเกินไป มันจะไม่ work เว้นเสียแต่ว่าลูกัส โคมาอิและชนาจะมีพื้นที่ให้เล่นได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า ชนาเนี่ยดูเหมือนจะเหนื่อยล้าจากการเล่นแบบ Zero Top นะ ส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็มาแนะนำว่า มันดีกว่าที่เราจะเล่นด้วยดักลาส โลเปส แล้วก็ชนา ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ได้มองว่า หลังจากที่มูซาชิจากไปเราก็ได้กลายเป็นทีมระดับกลางในเจลีก 2 ในทันที ผู้เล่นอย่างฟุกุโมริ ชินโดะ ฟุไกและชนามีผลงานที่แตกต่างจากระดับในปีที่แล้วเป็นอย่างมาก ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มองว่า สิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้คือการกลับไปใช้หน้าเป้าพร้อมกับชาโดว์2ตัว หรือไม่ผมก็ต้องการให้เราใส่โลเปสและดักลาสเป็นหน้าคู่อยู่ข้างหน้าชนา เพราะผมไม่รู้สึกว่าฟุตบอลของซัปโปโรมันสนุกเลยนับตั้งแต่ใช้ Zero Top ซึ่งส่วนหนึ่งมันก็คงมาจากการจากไปของมูซาชิด้วย เราควรที่จะเล่นให้น่าตื่นเต้นได้เหมือนที่เราเคยเป็น ส่วนความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า อาราโนะชนาและโคเมอินั้นมีจุดเด่นในเรื่องของความคล่องตัว ส่วนเจโบ ดักลาสและก็โลเปสมีเรื่องของความสูงและก็พละกำลัง แต่ถ้าคุณใช้งานนากาโนะคุณก็จะสามารถเพิ่มเติมในเรื่องของความหลากหลายในเกมรุก ซึ่งทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามคู่แข่งขันที่เจอ ผมหวังว่าเราจะมีหลาย ๆ แผนการเล่นที่สามารถถูกนำออกมาใช้ได้ในแต่ละแมตช์ มาที่คอมเมนต์ของแฟนบอลคนสุดท้ายในคลิปนี้ที่เขาได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมถึงการที่ซัปโปโรเล่นในแผนการเล่นที่ไม่มีกองหน้าอาชีพว่า ถ้ามันยังคงเป็นแบบนี้ต่อไป ชนาจะต้องย้ายทีมอย่างแน่นอนในอนาคต ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นที่มีต่อประเด็นนี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความผิดพลาดณตรงจุดไหนประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ